สวัสดีค่ะ เซาะสรรหากับมิตรแก้วสหายคำวันนี้ สืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะคะ มีหลายคนสงสัยค่ะ ว่าดอกชบาสีแดงๆเนี่ย จะให้สีดำหรือว่าจะช่วยปิดผมขาวได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันนะคะ เราจะใช้ถุงผ้าเป็นตัวแทนของเส้นผมนะคะ แล้วเราจะลองดูการให้สีของกลีบดอกชบาค่ะ ใบสีเขียวด้านข้างของกลีบชบาจะเป็นสีของใบชบานะคะ ส่วนสีจางๆที่อยู่ฝั่งซ้ายของกลีบชบา จะเป็นสีของกลีบดอกชบาเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ จะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นสีอมเทาๆอมเขียวนะคะ จะไม่เป็นสีดำมาก หลังจากเก็บดอกชบามาเพิ่ม คราวนี้เราใช้ดอกชบาจำนวน ยี่สิบสอง ดอกนะคะ ต่างจากคลิปที่แล้วเราใช้ประมาณ หก ดอกค่ะ วิธีการคั้นน้ำดอกชบา คราวก่อนเราใช้มือในการขยี้นะคะ หรือว่าใช้การบี้เฉยๆ แต่ในครั้งนี้เรามีเครื่องมือช่วยค่ะ โดยใช้ครกขนาดเล็กนะคะ สังเกตดูที่มือ เริ่มติดสีของดอกชบาแล้วค่ะ ครั้งนี้เราจะแบ่งผมออกเป็นสองส่วนเพื่อการเปรียบเทียบค่ะ แล้วใช้แปรงสีฟันจุ่มน้ำคั้นดอกชบาชโลมเส้นผมให้ทั่ว จะเห็นว่าการปิดผมขาวด้วยดอกชบาอาจจะไม่เป็นสีดำสนิทเหมือนสีเคมี แต่ก็สามารถช่วยปิดผมขาวได้อย่างเป็นที่น่าพึงพอใจค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่ต้องการปิดผมขาว แต่ไม่ต้องการใช้สารเคมี หรือสำหรับคนที่แพ้ยาย้อมผมค่ะ คราวหน้าเราจะเซาะสรรหาเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ สวัสดีค่ะ